สวัสดีนะครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่องร้อยจัง กับผมบอยนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูคลิปอีกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับ Batman นะครับ ชื่อคลิปว่า Batman ไม่สามารถหยุดคิดเรื่องใต้หว่างขาได้นะครับคือเขาคิดแต่เรื่องลามกตลอดเวลาเชิญรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ Batman
Where's the trigger?
ปุ่มสัญญาณอยู่ไหน
I broke you. How have you come back?
ฉันทำลายแกแล้วแกกลับมาได้อย่างไร
You think you're the only one
แกคิดว่าแกเป็นคนเดียวเลยที่เรียนรู้ที่จะกลับมา
who can learn the strength to escape.
I did not escape.
กูไม่ได้หนี
The child of Ra's al Ghul made the
ลูกของราชาโกง ไง
But he is not the child of Ra's al.
แต่เขาไม่ใช่ลูกของราชาโกง
I am.
ฉันต่างหาก
Oh. What?
อะไรกัน
Miranda.
มิรันดา
Talia al Ghul,
ทาเลียอากู
here to finish my father's work.
มาที่นี่เพื่อทำภารกิจของพ่อสำเร็จ
But we totally had sex.
แต่แต่เรามีอะไรกันแล้วนะ
Yes, I, I know.
ใช่ใช่ใช่รู้
No, like,
ไม่แบบ
hardcore.
hardcore เลยนะ
Three times.
ตั้งสาม ครั้ง
It was all a cruel ploy to gain your confidence.
มันเป็น มันเป็นแผนที่โหดเหี้ยมเพื่อจะ ได้รับความเชื่อใจจากนายไง
That was a cruel ploy.
แผนนั้นโหดเหี้ยมอย่างนั้นเหรอ
Sign me up for another.
กูขออีกได้ไหม
It was great.
When the mission is at
มันเยี่ยมมากเลย เวลาที่ mission มัน complete แล้วอ่ะมันจะไม่มีภาคต่อนะ
hand, no act is off limits.
Oh, I agree.
อ่าฉันเห็นด้วย
Nothing was off limits.
ไม่มีอะไรที่มัน ไม่มี ภาคต่อหรอก
It was like an all-you-can-fuck buffet.
มันเหมือนกับ ว่า
Okay, Bruce, that's
เออผมแปลไม่แปลเป็นภาษาไทยไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับก็คือ Batman มันกวนตีนนะครับ เออทีนี้ตัวร้ายก็เลยบอกโอเคบรูซ
enough.
มึงพอได้แล้ว
Okay, let's get back on track. You must be wondering how we came to this moment,
นายคงสงสัยละสิว่าฉันมาที่ ฉันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงคุณเว
Mister Wayne?
Let me see if I recollect.
ขอฉัน
Some stuff happened.
คิดถึง สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนนะ
You sucked my dick.
เธออมไข่ฉันแล้วอมกระจูฉันแล้ว
My father.
Like,
พ่อของฉัน
a lot.
อมจูหลายครั้งเลยนะ
My father never
พ่อฉันไม่เคย ยอมรับแบน
accepted Bane.
How was that, by the way?
Are you done?
เออเป็นยังไงบ้างอย่างนั้น มึงพูดพอใจอย่าง Batman
I hadn't showered that day.
ฉันไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่วันนั้น เลย
And I fight crime in a rubber suit.
แล้วฉันก็สู้ในชุด ชุดสูทนี้มาตลอดตั้งแต่วันนั้นโดยที่ไม่ได้อาบน้ำ
Really seals in the flavor.
รู้สึกเหมือนกับ อะไรนะ feel in the favor ประมาณว่ารู้สึกเหมือนกับสุดยอดมากเลยอะ
Oh, dude, Jesus.
เออขอร้องกับพระเจ้าไม่อาบน้ำเลยเหรอ
My father only saw a monster
พ่อของฉันเห็นแต่สัตว์ประหลาด
who could not be tamed.
ที่ไม่สามารถทำให้เชื่องได้
You tamed my
แต่เธอทำให้สัตว์ประหลาดของฉันเชื่องไปแล้ว
monster
Okay, just
โอเคหุบปากได้ไหม
shut up, okay?
with your mouth
หุบปาก ด้วยปากของเธอยืด
and two other
แล้วก็อีกสองที่
places
Okay.
โอเคที่จะ
in an
ทำให้ เธอตกใจ
order that would surprise you.
Enough!
พอได้แล้ว
Enough, man.
เอ่อก้นปากแล้วก็จิ๋ม
All right, that's it!
พอแล้ว พอได้แล้ว
It's my love you're
เธอเธอคือที่รักของฉันเข้าใจไหมฉันฉันคือ protector ของเธอฉันคือที่ป้องกันของเธอ
speaking to. I am her protector.
เธอคือเครื่องป้องกันของเธอฉันคือเครื่องป้องกันของเธอ
That's ironic,
อืมน่าขำมากนะ
because we didn't use any
เพราะว่าตอนเรามีอะไรกันเราไม่ได้ใช้เครื่องป้องกันเลย
protection, and I offered.
แล้วฉันก็บอกเธอแล้วว่าฉันจะใส่เครื่องป้องกันแต่เธอไม่เอา
You motherfucker.
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยไม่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 
No, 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 Bane, it's fine.
ให้มันเอาไป
These words will be his last.
ยังไงก็จะเป็นคำพูดสุดท้ายพูดถึงคำพูดสุดท้ายของเธอนะฉันจำได้
Her last words were,
ว่า
spit in my
เออแตกในปากฉันเลย
mouth.
Okay, do you understand
เอ้ยนี่มึง เข้าใจหรือเปล่าว่าตอนนี้เกิด
what's happening right now? A bomb is about to blow
อะไรขึ้นระเบิดกำลังจะระเบิดก็อตแฮมแล้วเอ้ยอ่านว่าก็อตก็อตแฮมนะแล้วฉันก็แทงเธอ อยู่
up Gotham, and I've stabbed you.
I stabbed you
แต่ฉันแทงเธอก่อน
first.
Okay.
โอเค
With my dick.
ด้วยไข่ของฉัน
I got it.
Just to clarify, guy who breathes through a crab.
แต่ฉันเข้าใจแล้ว
It's not the first time one of us has shoved nine hard inches up into somebody's ribs.
Wasn't
เออมันไม่ใช่เก้านิ้วอ่ะ
nine inches.
ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะศัพท์ศัพท์ภาษาอังกฤษบางคำแต่ Batman ก็ประมาณ <laughs> กำลังพูดโอ้อวดอยู่ว่าเอ่อตัวเองมีกระจูยาวเก้านิ้วแล้วเธอก็บอกไม่มันไม่ใช่เก้า นิ้ว
Except when I did it to her, she loved it.
เธอชอบมันมากพอได้
Enough!
แล้ว
Soon you'll feel the fire of twelve million souls you failed.
ถ้าฉันกดปุ่มสีแดงเนี่ยผู้คนสิบสองล้านคนจะ ต้องตาย
So what you're saying is by
เธอกำลังจะบอกฉันว่า
touching that red spot
ถ้าเธอแตะไอ้
in just the right way, there's an explosion?
แดงๆ เนี่ย จะมีระเบิดขึ้นมาสินะ
Exactly.
ถูกต้องแล้ว
We get it.
Uh, you know,
เออฉันเข้าใจแล้ว
I'm good at it.
เธอก็รู้ว่าฉันเก่งเรื่องนี้เดี๋ยวฉันจะทำเป็น
I do
ภาษาอังกฤษให้
the alphabet. A is for
A for Alfred
Alfred.
B
B is for bat.
for Cat C
It's a clitoris, I get it.
เออรู้แล้วคิดตัวเล็กรู้แล้วแคมอ่ะเข้าใจแล้ว เข้าใจ แล้วฉันเข้าใจแล้วฉันเข้าใจ
I get it. You don't have to show me.
แล้ว
I
I get it.
ไม่ต้องแล้ว
found it. I'm the world's greatest detective.
Give it.
ฉันนี่นักสืบที่ดีโอ้
Uh,
Yes, how does it feel to have something hard
เป็น ไง รู้สึกยังไง บ้างที่มีของแข็งทิ่มลงไปในร่างกาย
penetrate your body?
รู้สึกยังไงเมื่อมีของแข็งแทงร่างกาย
No, nothing.
I mean, I could think
ไม่เหรอ
ten off of that.
I'm sorry. I'm
ฉันขอโทษแต่ว่าเรื่องซกมกเนี่ยเรื่องโจ๊กตลกอะเอาไว้ก่อนเลยตอนนี้ฉันเสียเลือดมาก
all sex jokes aside, I am losing quite a bit of blood.
แล้ว
You're an idiot.
เออก็มึงโง่เองนี่ก็มึงโง่เอง
All right, fuck this. I'm just gonna blow up off.
เออช่างมันงั้นฉันจะระเบิดมันเดี๋ยวนี้
Bye, my love.
ลาก่อน Batman
Are you crying right now?
เฮ้ยนี่มึงร้องไห้เหรอเนี่ย
His face is all wet.
ดูดิหน้ามึงเนี่ยเปียกหมดเลย
Like mine was
เหมือนฉันตอนเริ่มต้นเลย
And he's back.
And yours was.
แล้วก็เหมือนเธอตอนจบด้วย คงเข้าใจนะครับว่าหน้าผู้หญิงเปียกตอนจบของ Batman หมายถึงอะไร
At the end.
Press the button.
กดปุ่มได้แล้วกด
You gave Gordon a way to block my signal.
อ๋อนี่ถ่วงเวลาให้กอร์ ดอนบล็อกสัญญาณฉัน
No matter.
สินะแต่ไม่เป็นไรหรอกอีกสิบเอ็ดนาทีมันก็จะระเบิดอัตโนมัติเหมือนกัน
You bought yourself eleven minutes.
Here's another pair of pants.
เธอรู้หรือเปล่าว่าวันนั้นฉันแอบเอากางเกงในของ เธอออกมาด้วย
I totally hid these from you
และฉัน ก็ซ่อนมันเอาไว้จากเธอ
when you were in the job.
และฉันก็ไม่เคยซักตั้งแต่วันนั้นเลย
That's a lot of memories.
โอ้ยทุเรศจังมัน เอ้ยเต็มไปด้วยความทรงจำที่ดีจริงๆอ่า
You want a little? Which one of these tubes do you
อยากจะลองดมดูสักนิดไหมรูไหนของ นายใช้เอาไว้ใช้ดมอ่ะ
smell out of? Now,
Oh.
you have my permission to cry.
นายได้รับอนุญาตจากฉันแล้วนะให้ร้องไห้ได้ร้องเถอะ จบไปแล้วนะครับ ก็จบกันไปอีกแล้วนะครับกับอีกหนึ่งคลิปของ Batman เป็นยังไงบ้างครับสนุกกันหรือเปล่า Batman ไม่สามารถคิดอะไรได้เลยนอกจากเรื่องลามกในหัวอืมซึ่งสำหรับผมมันก็ถือว่าขำมากเมื่อตอนที่ดูครั้งแรกนะครับผมก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังถ้าถูกใจก็อย่าลืมไปดูคลิปต้นฉบับได้ที่ description ด้านใต้นะครับหรือกด subscribe ให้ผมที่ตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ